พวกเธอ ฉันมีผลิตภัณฑ์ที่ใช้ดีแล้วบอกต่อมาบอกกับทุกคน ผู้หญิงหรือผู้ชายคนไหนที่ไม่ชอบขนรักแร้ขนหน้าอกตัวเอง ใช้ตัวนี้เลยจ้ะ Cosmic สเปรย์กำจัดขนนะจ๊ะ ขั้นตอนแรกของนางให้เขย่าก่อน แล้วก็ฉีดเลย นะคะฉีดไว้ประมาณ 5-10 นาที แล้วก็เช็ดออก เดี๋ยวมารอเช็ดออกกันนะจ๊ะ มาถึงเวลาแล้วแล้วก็ใช้ทิชชู่เปียก อย่าลืมตามหย่อนขน รูดออกเลย นี่ รูดออกเลย นี่ไม่เป็นตอกลิ่นหอม นี่เห็นบ่นี่ ดูกระจ่างใสขึ้นนี่ เห็นบ่ไม่เป็นหนังไก่ เห็นบ่นี่ ใส่ได้ทั้งแขนทั้งขารักแร้แล้วก็หมออ่อยเดี๋ยวต่อไปจะไปใส่หมออ่อยด้วยบ่นี่ อุ้ยบางทีนี่นะอุ้ยนี่เห็นไหมนี่จ้า ไม่มีการตัดต่อแต่อย่างใด นี่เวอร์มากเด้อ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 ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ Cosmic นะคะ นี่เอามาใช้ให้กันดู บ๊ายบายบ่ได้ขายของเด้บ๊ายบายบ่ได้ขายของเด้บ๊ายบายบ่ได้ขายของเด้บ๊ายบาย